สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้ก็มาพบกับช่องผมครับพาทำพารวยพามาดูวิธีการปรับพื้นที่นานะครับ ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่นาตรงนี้ออกครับ นี่นะครับ ทำคันนาแล้วก็ปรับพื้นที่นาให้มันเสมอเสมอกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นคันนาใหญ่นะครับ สูงไปเลยครับผมนี่ อันนี้กำลัง เคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้แมคโครนะครับมาขุด เอาตอออกนะครับ ตอโยคานะครับเป็นตอโยคา ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ปรับ นะเพราะว่าปีที่แล้วน้ำท่วมนะครับปรับให้มันขึ้นเสมอเสมอกันหน่อยนะครับเวลาทำข้าวทำถั่วทำอะไรทุกอย่างการเกษตรจะได้ ได้พื้นที่ดีๆนะครับ น้ำจะได้เก็บ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับกำลังปรับพื้นที่ไปเลยครับผม ยาวไปเลยครับ อันนี้เป็นรถไถฟอร์ดนะครับ รถไถฟอร์ดแรงแบบไม่เกรงใจใครเลยนะครับ ทำงานแต่เช้าเลยครับวันนี้ นี่เลยครับดันแน่นๆไปเลยครับดินแน่นๆไปเลยครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับพื้นที่ที่ แมคโครมาคุยไว้ให้นะครับเมื่อวานนี้ นี่ครับปรับดินแน่นๆโตๆไปเลยครับ ยาวไปเลยครับผม นี่เลยครับยาวไปเลยครับแรงมากครับรถไถ ฝากติดตามช่องเลยครับพาทำพารวยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับ